ช่วงนี้เองซึ่งมีการใช้กัญชามีการปลดล็อกแล้วนะครับ สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือจะต้องเร่งไปสร้างความเข้าใจให้กับกลุ่มเยาวชน ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่เขาไม่สามารถใช้กัญชาได้ ล่าสุดมีความพยายามนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่กำลังให้ความสนใจในการศึกษาและก็เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกัญชานะครับ มีเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้คอยให้คำแนะนำและบรรยายถึงประโยชน์รวมไปถึงโทษกัญชาด้วยครับ เด็กๆที่ร่วมกิจกรรมเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเข้าใจว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็เข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ และมีโทษ แต่พอได้เข้ามาร่วมเรียนรู้ก็ทราบว่ากัญชาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับ ทั้งยารักษาโรคนำไปประกอบอาหารหรือแม้แต่ทำธุรกิจได้ ถ้าไปใช้ถูกวิธีก็จะเป็นสิ่งที่ดี และเห็นว่าภาครัฐควรเร่งให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนครับ
หนูคิดว่ามันเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอได้มาเรียนรู้กับทางโรงเรียนก็เข้าใจว่ามีข้อดีเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม และในอนาคตเราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้มานำสิ่งเหล่าเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตบ้างไหม
มีบ้างค่ะ ก็สอน ลูกหลานหรือว่าสอนเพื่อนสอนน้องอะไรเงี้ยค่ะว่ามันก็ไม่ได้มีโทษอย่างเดียวนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเหมือนกับพืชพืชผักอย่างอื่นเลยค่ะ
อาจารย์งานอภิบาลโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยก็บอกว่าหลังจากไทยปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดทำให้เด็กๆและเยาวชนเข้าถึงง่ายมากครับ โรงเรียนจึงต้องการให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจ โดยเฉพาะเด็กชั้นม หก ที่เขาจะออกไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในรั้วมหาวิทยาลัยจำเป็นต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับเด็กๆ เป็นการป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายครับ
คือเราอยากจะสื่อว่า ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง ในโลกที่พระเจ้าสร้างเนี่ย มีทั้งคุณและโทษ มันขึ้นอยู่กับที่เราจะนำไปใช้มนุษย์เราเนี่ยจะนำไปใช้ยังไง แล้วของเราเนี่ยเราจะมีสายที่เป็นเพื่อสุขภาพคือสายการแพทย์นั้นลูกๆก็จะได้ความรู้เบื้องต้นไปว่า พืชทุกอย่างเนี่ยสามารถแปลเป็นยาเพื่อไปช่วยชีวิตยังไง แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันให้โทษยังไงเราควรจะป้องกันยังไงครับ
ทีนี้ถ้าไปดูมาตรการในภาพรวมนะครับ การป้องกันในสถานศึกษาขณะนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเอง มอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการออกประกาศแจ้งสถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศ เร่งดำเนินการติดตามดูแลเรื่องนี้ในสถานศึกษาอย่างใกล้ชิด แล้วก็ยืนยันครับว่าไม่อนุญาตให้มีการใช้กัญชาในสถานศึกษาอย่างแน่นอนครับ